ครับสวัสดีครับวชิรวิทย์วังพิกุลเจริญจิตชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับตอนนี้รับราชการนะครับความ คิดที่จะสร้างบ้านก็ ก็ก็คิดไว้ประมาณสองปีที่แล้วแต่ยังไม่มีโอกาส อพอดีมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราต้องต้องต้องดูแลอยู่ ทีนี้เมื่อปีที่แล้วก็คิดว่าคง คงจะพร้อมแล้วล่ะก็เลยดู แบบบ้านต่างๆจากบริษัทต่างๆก็ดูในเพจในใน Facebook นะครับแต่แต่ทีนี้ดูไปดูมาวันหนึ่งนะครับมีมีเพจของ Smart House ปรากฏขึ้นในใน Facebook ของตัวเองก็เลยเข้าไปดู ก็ก็รู้สึกว่าแบบเนี่ย ดีมากตรงตรงตรงกับที่เราอยากได้พอดีแล้วก็แบบสวยนะครับก็เลยติดต่อกับเจ้าหน้าที่กับบริษัทนะครับทีนี้บริษัทก็ให้คำแนะนำที่ได้ดีมากเลยครับ ได้ดีมากแล้วก็ให้ให้ข้อมูลที่ที่เราอยากรู้นะครับเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะมีข้อติดขัดในการก่อสร้างนะครับในการสร้างบ้านแล้วก็ปัจจัยอื่นที่ที่ที่เรายังไม่พร้อมมากนะครับก็ก็เลยได้คำแนะนำที่ดีมากจาก Smart House นะครับ หลังจากที่ที่เราได้ ได้ตกลงแล้วก็ คุยกันแล้วว่าเราจะ สร้างบ้านกับ Smart House นะครับก็นัดดูพื้นที่หน้างานนะครับในการ วางผังบ้านนะครับแล้วก็ ในระหว่างนี้นะครับก็ได้รับ ข้อแนะนำนะครับจากทีมช่างที่ที่มีคุณภาพของบริษัทให้คำแนะนำกับเราดีมากเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีการยกเสาเอกเสาโทนะครับ ในช่วงช่วงแรกๆก็อาจจะมี ฝนตกนิดนึงเพราะว่าช่วงนั้นอยู่ช่วงฤดูฝนนะครับก็ด้วยความช่วยเหลือแล้วก็การเตรียมงานของบริษัทที่ที่มีความพร้อมมากๆนะครับก็ให้งานสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีหลังจากนั้นก็งานการก่อสร้างต่างๆก็ มีการดำเนินการนะครับแล้วเสร็จแล้วก็มีคุณภาพนะครับตามตามเงื่อนไขแล้วก็กำหนดระยะเวลาของงวดงานต่างๆนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับวัสดุในการก่อสร้างนะครับถ้าเราอยาก จะปรับเปลี่ยนตรงไหนนะครับทางทางช่างแล้วก็ทางวิศวกรก็แนะนำแล้วก็ให้แบบสามมิติให้เราดูก่อนแล้วก็ไปพาไปเลือกของแล้วก็ให้คำแนะนำว่าตรงนี้มันเหมาะกับบ้านเราแล้วก็เหมาะกับสีโทนสีเราที่เราชอบนะครับ พอการก่อสร้างดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเสร็จณวันนี้นะครับก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับว่า ไม่น่าเชื่อว่าเราจะสามารถมีบ้านหลังสวยได้ขนาดนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ตอนนี้คิดที่จะสร้างบ้านมีวางแผนที่จะสร้างบ้านก็ฝาก SMART HOUSE นะครับให้ให้ SMART HOUSE ดูแลท่านนะครับก็ คงจะไม่ผิดหวังแล้วก็สร้างฝันของท่านได้เป็นจริงครับ สำหรับคะแนนที่ให้กับ ทีม ของ SMART HOUSE นะครับในการก่อสร้างครั้งนี้ก็คะแนนเต็มสิบให้ไปเลยครับหนึ่งร้อยคะแนนครับ